ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gurren Lagann นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี ของเราก็คือ ไอ ดี ของน้องฟิล์มนั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนั่นเองนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Gurren Lagann ขึ้นดาวรุ้งกันนะคะทุกคนมาดูว่าดาวรุ้งเนี่ยจะโหดจะเก่งขนาดไหนนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเมงของเรากันนะ กันเมงที่จะอัพขึ้นดาวรุ้งก็คือ Gurren Lagann ตัวปกติตัวนี้นะมันมีหลายกุเรนนะคะทุกคน กุเรนลากันเล็กบ้าง กุเรนลากันปีกบ้างนะ แล้วก็เรื่องของกุเรนลากันที่มันเป็นสาย support นี่เห็นไหมกุเรนตัวนี้มันมีหลายตัวนะคะ แต่ก็ตัวที่เราจะอัพขึ้นดาวรุ้งก็คือตัวนี้นั่นเอง มาดูก่อนที่จะอัพขึ้นดาวรุ้งเนี่ยห้าดาวส้มพลังไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ห้าดาวส้มพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะ เรื่องของอาวุธต่างๆ เดี๋ยวเรามาพูดอีกทีตอนที่แบบทำดาวรุ้งสำเร็จเนาะ อ่า ก็ใส่แบบเซตสีทองหมดเลยนะ อ่า กดมาที่อัพดาวตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับคนที่อยากจะอัพเนาะ แล้วก็ของต้องเตรียมมันก็จะระบุไว้อยู่นะ ถ้าเราเลือกตัวที่จะอัพปุ๊บเนี่ย อ่า ห้าดาวส้มจะขึ้นหนึ่งดาวรุ้งนะฮะ ก็ต้องใช้กุเรนลากันนะฮะ ที่เป็นแบบดาวส้มเนาะอ่า สองตัวด้วยกันนะ ก็ของเขาเตรียมไว้อยู่แล้วนะ ก็กดอัพไปได้เลย ปึ๊บ แบบนี้นะทุกคน แล้วก็อัพดาวไปนะ ปึ๊บ เฮ้ย ขึ้นเท่าไหร่ อู้ ขึ้นเยอะอยู่นั่นน่ะ ประมาณ สามหมื่น กว่านะฮะ ทุกคน สามหมื่น กว่า พลัง เอช พี ของมันนะ แล้วก็โจมตีเนี่ยจะขึ้นประมาณนิดนึง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของเลือดเนี่ยขึ้นเยอะนะ ทุกคนนะ สามหมื่น กว่าเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกดอัพกันเลยนะฮะ ปึ๊บ เอ จาก หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ นั่นเอง หนึ่งดาวรุ้งแล้วนะ แล้วก็มันจะมีดาวรุ้งแบบปีกด้วยนะ เออ หลายดาวมากนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งดาวรุ้ง อู้ ขึ้นกรอบสีแดงด้วยนะทุกคนนี่เห็นปะอ่ะ มาดูกัน เอ๊ะ พลังขึ้นไปเยอะนะมันจะบวก เอช พี เยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แต่พลังโจมตีเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของความโหดเนี่ย ขึ้นอยู่กับการอัพเรื่องของอะไร เรื่องของชิป อ่า เรื่องของแบบดาวอะไรด้วยนะคะ ดี เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันบ้างนะคะ skill ของ Gurren Lagann เชื่อว่าหลายๆคน ไอ ดี ผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ แต่เรามาดูอีกทีนึงนะทุกคนนะอันนี้ก็ของเขาเป็นเลเวลสองนะ แต่มันขึ้นแบบ skill แบบ <laughs> โอ้โห ติด bug หรือเปล่าเนี่ย แต่ก็จะเป็นแบบ skill หนึ่งเนี่ย จะเป็นการสร้าง damage โจมตีแก่ศัตรู การเมงที่โจมตีสูงสุด สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโปรดทำการโจมตีทั่วไปต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบนั่นเองเนาะ มาดู skill ที่สอง skill ที่สองเป็นเลเวลสามแล้วนะคะ บวก เอช พี ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage คริอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาดู ulti กันบ้าง ulti ของกุเรนลากันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลสองนะทำให้เพิ่ม damage แรงโจมตีแก่เป้าหมายปัจจุบันนะคะที่มีปริมาณเลือดน้อยที่สุด ห้าร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เมื่อ critical สร้าง damage เพิ่มเติมจาก damage ครั้งนี้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะ ถือว่าเยอะนะ สร้าง damage เยอะมากนะ ห้าร้อย กว่าเลยนะทุกคนนะ สำหรับ passive ของกุเรนลากันเนี่ยก็จะเป็นเลเวลสองนะ เมื่อแรง เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แรงโจมตีเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบในช่วงเวลาถูกควบคุมนะ ไม่ได้ หนึ่ง สนามต่อสู้เนี่ยจะกระตุ้น หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ skill passive skill ต่างๆนะของเจ้าตัวกุเรนลากันนะ ยิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ย มันก็จะถูกปลดล็อก status เพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับตัวกันเมงแต่ละตัวนั่นเองนะทุกคนอะไรกันนะคะทุกคนอะไรเขาจะใส่เป็นเซตของมันเลยนะ อ่าถ้าใส่เป็นเซตของมันเราเคยพูดไปแล้วนะก็ไปย้อนดูคลิปที่เราแนะนำเซตอะไรของกุเรนลากันหรือกันเมงได้นะคะทุกคนนะอ่าเป็นเซตสีทองอันแรกชิ้นแรกเนี่ยเขาจะอัพเป็นสามดาวนะคะแล้วก็ชิ้นที่สองไม่อัพดาวนะ ชิ้นที่สามเนี่ยอัพห้าดาวนะฮะอ่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะอัพเป็นสามดาวนั่นเองนะก็ใส่เป็นเซตของมันเลยเนาะมาดูที่ชิปกันบ้าง ชิปเกลียวเนี่ยเขาจะใส่เป็นเลเวลสองสีม่วงนะ อ่าแล้วก็ชิป skill อ่ามันจะมีแบบชิป skill ด้วยนะคะทุกคนชิป skill เนี่ยเขาได้ skill แบบหายากด้วยนะคะอันนี้มันเป็นแบบสุ่มมาเนาะเราแบบผสมปุ๊บ ผสมสีฟ้ามันจะขึ้นเป็นสีม่วงนะแล้วก็เราจะได้ชิปตรงนี้เนี่ย ลุ้นต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้แบบ อะไรนะสำหรับชิป skill ตรงนี้นะก็จะได้เป็นแนวโน้มขั้นต่ำนะเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะเหมือนกันนะทุกคน ต่อเนื่องสองรอบไม่สามารถขับไล่ได้นั่นเองนะมาดู skill ตัวอย่างกัน skill ตัวอย่างมันจะมีขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงขั้นสูงเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีทองนะฮะแล้วก็ขั้นกลางเนี่ยจะเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็ขั้นต้นอันนี้สีฟ้าอยู่เลยนะแต่ว่าถ้าอันชิ้นไหนที่แบบ เราได้ skill หายากเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะคือกว่าแบบจะรวมผสมมาแล้วก็ได้เป็นนี่ไหมถ้าได้หายากก็เก็บไว้นะคะทุกคนนะ อ่ามันค่อนข้างที่จะออกยากเหมือนกันนะสำหรับ skill แบบเซตหายากตรงนี้เนาะเอก็จะประมาณนี้เลยนะคะก็เลือกดูได้นะเลือกดูแบบอ่านดูได้ว่าเฮ้ยเราต้องการแบบไหน ถ้าแบบเป็นสายที่เป็นสายแท้งสายยืนอยู่หน้าก็เน้นแบบสะท้อน damage ก็ได้นะ อ่าพวกนี้นะ แล้วก็เรื่องของอาวุธนะคะ อาวุธเนี่ยเขาจะใส่เป็นไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานนั่นเอง คุณสมบัติของมันก็คือบวกโบนัส เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ ความเร็วบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผลของอาวุธเนี่ยก็คือการโจมตีทั้งหมดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะทำให้ ผลรักษาเป้าหมายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับอะไรแล้วก็เลือดแล้วก็ค่าของพลังต่างๆนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ให้เขาไปอัพเอาเองนะ น่าจะขึ้นแบบ เยอะอยู่นะคะทุกคนนะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ตอนนี้สำหรับกุเรนลากันตรงนี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปลองท้าสู้ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับตัวกุเรนลากันขึ้นดาวรุ้งนั่นเอง เรามาดูแค่ damage มันนะ ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ ดู damage ของมันนะ กุเรนลากันเขาจัดเซตตรงนี้ อ่าเอาเซตที่เขาจัดไว้แล้วกันเนาะ อ่ะกดโจมตีไปนะ แต่ห่างเยอะมากเลยนะ พลังของระบบในด่านก็คือ ไปเยอะแล้วอ่ะ ล้านกว่า นี่ อันนี้เป็นกุเรนลากันปีก นี่เป็น อ่า เจ้าตัว งูซักนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย damage แรงอยู่นะ สองแสนกว่าปะ เมื่อกี้เห็นไหมชัด เดี๋ยวเราต้องไปดูแบบ damage รวมนะ ว่ามันจะเท่าไหร่กันนะ นี่มาให้ดูแบบตัวเวลาแบบอัพขึ้นดาวรุ้งแล้ว damage กุเรนลากันเนี่ยจะ ไปเท่าไหร่นะ ทำ damage ในแต่ละด่านหรือ การลงต่อสู้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ยไปแล้ว <laughs> ร่วง เหลือแต่ปีก เหลือกุเรนลากันปีกตัวเดียวนะฮะทุกคน น่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราเหลือตัวแท้ง อีกสักตัวน่าจะไหวอยู่ แต่ก็ไม่แน่นะ ปึ๊บ หูเหนียว ตัวนี้เหนียวกว่าแบบตัวแท้งของเราอีกนะฮะ สำหรับ ไอ ดี ดี โอ้โห ไม่รอด เหนียวยังไงก็ไม่รอดนะ มาดู damage รวม เฮ้ย ปีก ทำไมปีกพลังเยอะ เออ damage เยอะจัด damage เยอะกว่าไอตัวกุเรนลากันที่เราอัพขึ้นดาวรุ้งอีกนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้แย่นะ damage ของมันอะไม่ได้แย่เหมือนกันนะ สงสัย ดาวต่อไปต้องเป็นกุเรนลากันปีกแล้วล่ะ ดาวรุ้งอะโหดขนาดนี้ดูดิ damage เยอะมากไปล้านหนึ่งอะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของตัวกุเรนลากันนั่นเองนะขึ้นดาวรุ้งเป็นกรอบสีส้มแบบนี้เนาะ เรื่องของอะไรเรื่องของชิปต่างๆนะ อะไรก็ใส่เป็นตัวนี้ได้นะสำหรับใครที่อยากจะใส่แล้วก็อัพยาวๆสำหรับไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานนั่นเอง แล้วก็ เรื่องของเซตอะไรเนี่ยเราแนะนำเลยนะคะ ทุกคนก็ให้ใส่เป็นเซตสีทองเนาะถ้ามีถ้าไม่มีก็ใส่เป็นสีม่วงอัพดาวไปก่อนได้นะทุกคนนะแต่ถ้าสีทองจะดีที่สุดนะทุกคนหรือใครเป็นสายเติมก็จะมีเซตสีแดงด้วยสำหรับเรื่องของอะไหล่นั่นเองประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการอัพเจ้าตัวกันเมงนะคะกุเร็นลากันนั่นเองเนาะขึ้นหนึ่งดาวรุ้งนะคะทุกคนนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ